자꾸만 날 녹여
สวัสดีครับเพื่อนๆและวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาไหว้พระนะครับ วัดตะโกนะครับวัดหลวงพ่อรวยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินชมข้างในนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปไหว้สักการะหลวงพ่อรวยกันนะครับ ซึ่งวัดตะโกเนี่ยมีพื้นที่ที่กว้างขวางมากนะครับ แล้วก็ เอ่อ ร่มรื่นนะครับ ทางวัดเนี่ยก็ได้ ทำแผนที่ไว้ด้วยนะครับว่าเราจะเดินไป ยังไงนะฮะ และที่เพื่อนๆเห็นสีทองเนี่ยก็น่าจะเป็นวิหารนะครับ เป็นวิหาร ไปไหว้สักการะหลวงพ่อนะครับ ซึ่งสวยวิจิตรงดงามอลังการมากเลยนะครับ
조금만 가까이 다가와 간지러워 못 참겠는 이 기분
และที่เพื่อนๆเห็นก็คือ สรีระสังขารของหลวงพ่อรวยนะครับเห็นจากไกลๆได้นะครับ เราจะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศโดยรอบนะครับของวิหารนะครับ ที่ไว้สำหรับสักการะนะครับหลวงพ่อรวยนะครับ ภายในวิหารเนี้ยก็จะมีนะครับ ปิ่นโตเสบียงบุญนะครับ มี
조금만 천천히 나를 봐. 지금 이 느낌 놓치긴 싫단
ตรงนี้ก็จะเป็น ซี เอ็ม ซี นะครับ เอาไว้เสี่ยงทำนายดวงชะตานะครับ รุ่นใหม่เนี่ยไม่ต้องใช้ กระบอกแล้วนะ รุ่นนี้คือใช้กดเอานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปภาพนะครับ ของอาณาบริเวณของวัดตะโกนี้นะครับ ซึ่งกว้างขวางใหญ่โตมากเลยนะครับ พื้นที่โดยรอบวิหารนี้ก็จะร่มเย็นนะครับก็น่าเดินมากนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้มาเที่ยวที่วัดนี้สักครั้งนะครับ กลับไปนะครับ รับรองได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะมีโชคครับ
간지러워
หลังจากที่เราไหว้สักการะสรีระสังขารของหลวงพ่อแล้วนะครับ เราก็ จะพาเพื่อนๆมาเดินรอบๆวัดกันนะครับ
남자친구가 생겼으면 좋겠다.
남자친구가 생겼으면 좋겠다. 장미 같지 않아도 가시 같지 않아도 내게 숨결 같은 남자친구가 생겼으면 좋겠다.